สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz W สองศูนย์สอง ตัวนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ รถใช้น้ำมัน E ยี่สิบ เกียร์อัตโนมัติ ใช้งานปกติวิ่งไกลใกล้ได้สบาย เกียร์ช่วงล่างเครื่องปกติ รถอยู่ธัญบุรีปทุมธานีครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของเลยนะครับ รูปลักษณ์รายละเอียดมีเท่านี้ครับ เบอร์เจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ